ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง วันนี้เป็นเช้าวันหยุดนะครับ ยังบ่ทันได้อาหารนะครับ ตอนนี้กำลังเดินย่างเลาะไปเลาะมาอยู่ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้อง อากาศหนาวนะครับ อากาศเย็นๆ หนาวๆ กำลังจะมีแดด แสงแดดขึ้นมานะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง รอฝนนะครับ ตอนนี้รอฝนนะครับ แห้งแล้งหลายพี่น้องเอ้ย หญ้าให้วัวก็บ่มีนะครับ ก็อาศัยหญ้าที่ปลูกไว้นะครับ ตัดให้กินเสริมกับฟางไปนะครับ พอได้ฮอดฝนลงนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะลงง่ายบ่นะครับ ตกง่ายบ่ ฝนก็เลยนะครับ บรรยากาศในคอกงัวในฟาร์มงัวนะครับ ฟาร์มหมู ตอนนี้อยู่ในความสงบอยู่นะครับ ยังบ่ทันให้อาหารนะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอ้ย ปีเก่ากับปีใหม่กำลังเริ่มกินหญ้านะครับ สำหรับวัวน้อยสองตัวนี้นะครับ เอาหญ้ามาป้อนให้มื้อละ 2-3 กำนะครับ กำลังเริ่มกินเก่งนะครับ ตัวใหญ่นี่นะครับ สีเก่านี่นะครับ เป็นไดเท่ง เจ้าแผงอยู่ในคอกนะครับ ยังบ่ทันได้ออกมานะครับ ให้อาหารต้องให้อาหารก่อนนะครับ จั่งค่อยจะปล่อยออกนะครับ ถ้าบ่ขังไว้แบบนี้นี่ จะมาแย่งอาหารหมูแม่นี่หมดเลยนะครับนี่ หมูแม่ม่านนี่นะครับ จะมาแย่งกินหมดเลยนะครับ อิ่มอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยต้องขังไว้ก่อนนะครับ ขังให้อาหารอยู่ในคอกนะครับ บ่จะบ่ให้มากวนหมู่นะครับ ด้านนอก เป็นได้แดง มาเล่นนำงัวนะครับ กำหนดคลอดเมษาพฤษภานะครับ ทั้งสองตัวนะครับ แม่กับลูกนะครับ ก็รอลุ้นไปอีกนะครับ ว่าจะตรงตามวันเวลาที่กำหนดไว้บ่นะครับ ตามตั้งท้องตั้งครรภ์ 9 เดือนนะครับ ส่วนโบดนี่ก็ลูกก็เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ ลูกกินนมอยู่นะครับ ส่วนแม่โบดสาวนั่นก็ผสมคาดว่าจะติดแล้วนะครับ ถ้าติดคือจั่งคิดนี่ก็คือเดือนกันยานะครับ ออกนะครับ โบดสาวที่หันก้นหันหลังมาให้อยู่นี่นะครับ ก็จะเหลือแต่สาวแดงนะครับ อยู่ในพุ่นนะครับ ยังบ่ทันได้ผสมนะ งั้นได้กลับสัตว์นะครับ รอลุ้นไปเดือนกุมภา มีนา เมษานี่จะกลับสัตว์บ่นะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ สาวแดงนะครับ ส่วนโบทนั่นมั่นใจว่าติดแล้วล่ะครับ ตอนนั้นนะครับ กันยาคลอดนะครับ ท้อง 9 เดือนนะครับ แดงขึ้นมาได้แดง งัวไทยพื้นบ้านครับพี่น้อง ราคางัวก็โอ้ตกต่ำนะครับ ต้อยต่ำซะเหลือเกิน ราคากิโลละ 50 บาทนะครับ ถูกกว่าราคาปลานิลปลาทับทิมอีกนะครับ ราคางัวตอนนี้นะครับ งัวตัวละหมื่นนี่ โอ้ ตัวบักใหญ่ ใหญ่บักงามนะครับ ของผมเนี่ยมันขายหมดคอกก็จะได้พอแสนบุนะ <laughs> ซื้อมากะครับ ว่ามันซื้อมาถูกแล้ว ตอนนี้ราคางัวยิ่งถูกกว่าเก่าไปอีกแล้วครับ ก็เลี้ยงมันเก็บไปนี่ครับ เก็บเอาลูกเอาเต้ามันไว้นี่แหละนะครับ หาเทื่อโชคดีมื้อข้างหน้า ราคาจะขยับขึ้นนะครับ ก็ภาวนาให้มันเป็นจั่งซั้นนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงเก็บลูกไปก่อนนะครับ มีลูกออกลูกมาก็ดูแลลูกให้มันดีๆ นะครับ ดูแลให้อ้วนให้พี เลี้ยงงามๆ ไว้นะครับ หาเทื่อเป็นบุญครับ มื้อข้างหน้าราคากระเตื้องขึ้นนะครับ พี่น้อง มื้อใดสิขึ้นแดงเอ้ย ฟ้าวขึ้นเขาผสมหมดแล้ว งัวไทยพื้นบ้านครับพี่น้อง กับงัวไทยกลาง วกวนมาหาเจ้าแผง เออ เดี๋ยวออก เดี๋ยวกินอาหารก่อนลูก จะค่อยออก ประตูสิพัง ประตูสิพัง เดี๋ยว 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 ให้อาหารกัน ให้อาหารก่อน ใจเย็น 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 อ้วนตึงนี่ อ้วนตึงนี่ก็มาวนหน้าวนหลังอยู่เนี่ยนะ แล้วก็ของมันล้ม บรรยากาศช่วงเช้าครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ พี่น้อง ขอบคุณ FC หลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เอาอาหารให้งัวก่อนนะครับ เอาฟางให้งัว เอาอาหารให้หมูก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ